เอาป๊อปคอร์นอีกไหมครับ ขอบคุณนะคะที่รัก ขอโทษนะ นั่นมันที่นั่งของผมนะครับ อะไรกันเนี่ย ได้ยังไงกันล่ะ ขอบคุณนะครับ เอาป๊อปคอร์นอีกค่ะ นี่นี่ส่งต่อให้หน่อยได้ไหม นี่ครับของคุณ เธอจ๋าส่งจูจุ๊บให้เขาหน่อยนะ อืมส่งจูบขึ้นมาให้หน่อย อันนี้คือของผมใช่ไหมขอบคุณนะ สวัสดีค่ะ ขอตั๋วสองใบค่ะ ดูหนังให้สนุกนะครับ พอ ดูนั่นสิคะ พวกเขาแต่งตัวเหมือนกับพวกเราเป๊ะเลยฮะ ฉันไม่อยู่แล้ว ไปดีกว่า หืม เก้าอี้ตัวนี้มันนั่งไม่สบายเลยอะทำอะไรสักอย่างสิเธอจ๋า ครับ ได้เลยครับคอลลี่ นั่งบนหมอนใบนี้นะครับ จะได้นุ่มๆไง อ่าขอบคุณนะคะ <laughs> ดีขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะแน่ โอ้ยร้อนจังเลย พอแล้วพอแล้ว ตอนนี้มันหนาวแล้วอะแก้ปัญหาหน่อยเซ่อ่ะผมคิดอะไรดีๆออกแล้วครับแอบไม่มีเธอการดูหนังก็สนุกดีเหมือนกันนี่ บ้าไปกันใหญ่แล้ว อ้อมกอดของสไปเดอร์บอยกลายเป็นการเต้นแทงโก้ที่เร้าร้อนกับแบดบอย โอ้เหลือเชื่อเลยอะแต่การใช้เวลาใน วี อาร์ มากเกินไปมันก็อันตรายได้เหมือนกันนะ ผมซ้อมมันมาทั้งวันเลยนะเนี่ย ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย แล้วถ้าลองใส่แว่นอันนี้ดูล่ะ ไม่ล่ะ ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ถ้าลองแบบนี้ดูล่ะ โอ้โห กลายเป็นสามมิติแล้ว <laughs> ระวัง พอกำลังสนุกสนานอยู่ ไกลจะไปสนล่ะว่าหนังจะจบลงแล้ว นี่คือตั๋วหนังของพวกเราครับผม เชิญเข้าไปได้เลยครับ ดูหนังให้สนุกนะครับ นี่ตั๋วของผมครับ นี่มันตั๋วแค่ครึ่งใบเองนะ ผมให้คุณเข้าไปข้างในไม่ได้หรอก ขอร้องเธอนะนะนะ โอเค ก็ได้ นั่งลง แล้วเดี๋ยวจะเล่าเรื่องย่อให้ฟังเอง ฮะหุยขยะปัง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  ตูม ไม่เห็นจะเข้าใจอะไรเลยอะ แล้วถ้าลองใช้แว่นสามมิติดูบ้างล่ะ ปัง ปัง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 ตูมอ้า ตูมตาม ว้าวว้าวสุดยอดมากเลยครับ ขอบคุณนะครับ ว้าว เมื่อกี้มันดูเจ๋งจังเลยครับ ผมก็อยากจะดูหนังแบบนั้นบ้างเหมือนกันครับ งั้นก็เชิญนั่งได้เลยครับ เอาป๊อปคอร์นของฉันหมดแล้วอะแอบติ๊กกินจากคนข้างๆก็ได้มั้ย อ๋อ เอาจริงดิ เชื่อเขาเลยอีตานี่นี่ อ๋อ ได้เลย นายหาเรื่องใส่ตัวเองนะ เอาเฮ้ยเผ็ดจัง ว่าแต่ขออีกหน่อยได้ไหม ไม่ให้ อันนี้ของฉัน เฮ้ย มันเผ็ดเกินไป โห อย่าขี้งกไปหน่อยเลยนะ ไม่มีใครเลย งั้นพักกินอาหารก่อนดีกว่า อีกสักสิบห้านาทีค่อยกลับมาดีกว่า มีใครอยู่ไหมครับ อ๋อ เข้าใจละ อืม ป๊อปคอร์นนี่ดูน่ากินจัง <laughs> ลองชิมดูนิดนึงดีกว่า ขอเพิ่มอีกนิดนึง ขออีกสักนิดดีกว่า สวัสดีครับรับป๊อปคอร์นไหมครับอ๋อไม่ไม่ไม่ล่ะครับไม่เป็นไรครับ เฮ้ย อุ้ยน่าตื่นเต้นจังเลยแหมชักจะหิวน้ำแล้วสิ เงียบๆหน่อยสิเธออุ้ยขอโทษทีครับผมไม่ได้ตั้งใจเด้อ โอ้ยมันคือเปิดบ่ออกนอกบาทเนี่ยมานี่ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกนะ ฉันจะขอเธอเดี๋ยวนี้แหละ เคอเคอรี่ครับแต่งงานกับผมนะครับไม่ค่ะไม่ไม่ไม่หรอกครับเขาพูดว่าไม่ไงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะฉันรับค่ะ ไม่ครับขอบคุณครับขอโทษทีนะครับ ซื้อร่มถูกๆตรงนี้ได้เลยครับผมเชิญเลยครับพ่อขาฉันอยากจะได้ร่มมาร่มอย่างนั้นเหรอครับอืมก็ได้ครับ <laughs> ขอบคุณนะคะฉันรักนายที่สุดในสามโลกเลยสวัสดีครับเรามีน้ำหอมใหม่ที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับขอดมหน่อยสิคะโอ้โห กลิ่นหอมดีจังเลยวันนี้แถมมันยังลดราคาด้วยนะครับถ้าเธออยากจะได้มากขนาดนั้นแล้วล่ะก็พ่อขาเธอนี่น่ารักที่สุดในสามโลกเลย ลองแต่แต่กระเป๋าใบนี้ดูสิครับนี่หนังแท้เชียวนะครับดูได้เลยครับดูได้เลยว้าวสีโปรดของฉันเลยอะพอดูสิคะเหมาะกับฉันมากที่สุดเลยอะคุณจะปฏิเสธเธอลงคอได้ยังไงซื้อเลยครับเชื่อผมขอบคุณนะครับโอกาสหน้าเชิญมาใหม่นะครับผม สวัสดีครับฉันเหมาหมดร้านเลยค่ะแล้วก็ตั๋วสองใบด้วยค่ะขอบคุณนะคะเอาจ่ายเลยสิคะพอ หอเงินผมหมดแล้วครับโอ้ยตายสิเธอไม่เคยเงินพอสำหรับของดีๆเลยสักครั้ง ฉันอยากจะดูหนังเรื่องนี้ชะมัดเลยอ่ะ เอาขนมขบเคี้ยวหน่อยไหมขอบคุณครับ ที่ตรงนี้มันว่างหรือเปล่าครับเยี่ยมมากเลยมีที่พอสำหรับไมโครเวฟด้วยอ่ะ โอ้แก้วน้ำอัดลมนี่ นี่ทำอะไรของนายน่ะนั่นมันแก้วของฉันนะ เดี๋ยวถืออันนี้ให้หน่อยนะครับ อ่าป๊อปคอร์นเสร็จเรียบร้อยแล้วอุ่นๆร้อนๆกำลังพอดีเลย อืมอร่อยจังแถมราคาก็ถูกๆอีกด้วยนี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันขอย้ำอีกครั้งนะคะตั๋วมันหมดไปแล้วค่ะ แล้วฉันจะดูหนังเรื่องนี้ได้ยังไงกันล่ะเนี่ย อ่ะนึกออกละ ประกาศการเปลี่ยนแปลงครับผม เราจะเปลี่ยนจากหนังรอบปฐมฤกษ์เป็นการแสดงของบาโกซูซูกิแทน เชิญเชิญเชิญฉันไม่ดูด้วยหรอก <laughs> แผนการของฉันได้ผล <laughs> ทีนี้โรงหนังทั้งโรงก็เป็นของฉันคนเดียว <laughs> เอาจริงดิแล้วเขาทำอะไรต่อหลังจากนั้นล่ะ เงียบหน่อย เอาป๊อปคอร์นหน่อยมะ ไม่ได้ยินอะไรเลยเอาโทรศัพท์ฉันแบตหมดซะแล้วอะ ครับผมดูหนังอยู่ครับคอลี่เหรอนี่เธอฉันว่ามีคนโทรมาหาเธอน่ะเอ้าว่าไงเหรอเธอสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยฮะ สวัสดีครับรับป๊อปคอร์นหรือว่าน้ำอัดลมดีล่ะครับผมมีเงินอยู่แค่นี้เองครับขอร้องเถอะครับผมจ่ายแค่ห้าดอลลาร์ได้ไหมครับก็ได้ จ่ายครึ่งหนึ่งนายก็ได้ครึ่งหนึ่ง กินให้อร่อยนะครับขอบคุณครับแล้วเครื่องดื่มล่ะครับ เดี๋ยวจะเทให้นิดนึงก็แล้วกันเอานี่เอาเป๊ปซี่ฝาหนึ่งไปกินฟรีเลยดูหนังให้สนุกนะครับ สวัสดีครับซื้อป๊อปคอร์นตรงนี้ได้เลยครับ นี่ใครกันล่ะเนี่ย ป๊อปคอร์นสิบห้าดอลลาร์เท่านั้นครับผม อ๋อได้เลยงั้นสิบดอลลาร์ครับผมฮ่าฮ่าแล้วไงใครแคร์ของฉันก็แค่ห้าดอลลาร์เองถ้าอย่างนั้นของผมฟรีครับผมเป็นไงล่ะฮ่าฮ่าก็ได้ครับผมงั้นผมขอสองกล่องเลยครับก็มันฟรีนี่นาใช่ปะก็ได้ก็ได้มันเป็นไอเดียของฉันเองนี่นาให้ตายเหอะอุ้ย อุ้ยเกือบสายแล้วสิช่วยถือแว่นตาให้หน่อยนะ โอ้ยร้อนจัง ผมจะวางไว้ตรงนี้นะโอเคบอ แล้วก็เสื้อยีนด้วย ช่วยเฝ้าให้ผมแป๊บนึงนะครับฉันไม่ต้องการเสื้อกันหนาวตัวนี้อีกแล้วอ่ะคุณมือว่างใช่ไหมครับช่วยถืออันนี้ให้ผมหน่อยนะครับงั้นถอดเสื้อตัวนี้ออกด้วยดีกว่าเอาไปวางไว้ตรงไหนดีนะ ข้างหลังนี้ก็แล้วกันอ่าขอยังชั่วหน่อยขอบคุณสำหรับป๊อปคอร์นนะครับแจ็คเก็ตของฉันอย่างนั้นเหรอทิ้งไว้บนพื้นนั่นแหละ ช่วยผมหน่อยเถอะครับผมไม่มีงานทำแต่ผมชอบกินป๊อปคอร์นมากเลยครับขอบคุณมากๆครับคุณนี่ใจดีจังเลยครับ เฮ้ยป๊อปคอร์นใกล้เต็มกล่องแล้วอะ ที่นี่ก็เข้าไปดูหนังได้ที่นั่งของฉันอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่คุณกินป๊อปคอร์นอย่างนั้นเหรอส่วนทางนี้ก็แป๊บซี่ชักจะหิวน้ำซะแล้วสิ อืมกลิ่นหอมดีจังเขาเอาอะไรเข้ามาด้วยน่ะทนไม่ไหวแล้วเว้ยงามงามอร่อยจัง <laughs> แย่จังพรุ่งนี้ซื้อป๊อปคอร์นมาดีกว่า มีใครต้องการความช่วยเหลือบ้างเอ่ยว้าวนั่นมันสไปดี้นี่นะขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมได้เลยครับได้เลยครับนี่สำหรับคุณนะครับคนสวย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวฉันให้ลายเซ็นนายด้วยก็ได้ อย่ามาคิดเชียวนะกลับไปโลกของนายซะไอ้สไปเดอร์บอยนี่มันแย่สุดๆเลย ใครจะไปชอบเขากันล่ะเชื่อนี่กำลังพูดถึงฉันอยู่เหรอ ปะปะปะเปาไม่ได้พูดเลยแบดบอยนี่แย่ที่สุดเลยใช่เลยใช่เลยแบดบอยน่ะโทยโทษที่สุดใครที่โทยโทษนะ ก็คนนี้ไงโทยโทษอะไรกันเนี่ยพอกันเถอะ <laughs> พวกเรานี่เยี่ยมที่สุดเลยเนาะ บางครั้งหนังตลกตลกก็ทำให้คนง่วงนอนได้เหมือนกัน เฮ้ยอะไรกันเลยเนี่ยหนังจบแล้วเหรอ แต่แอนโทนีไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยทั้งนั้นเอาอ้าวนี่หลับอีกคนนึงแล้วหรืองั้นเอาอันนี้ไปด้วยดีกว่า นั่งลงกันได้เลยหนังกำลังจะเริ่มกันแล้วนะ โอ้ <laughs> แต่ขอบคุณที่ช่วยถือเอาไว้นะครับ อุ้ยเกือบจะเผลอหลับคาหนังซะแล้วสิเรา นี่ตื่นได้แล้ว โรงหนังจะปิดแล้วนะ คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราหรือเปล่าคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะว่าคุณเคยตกอยู่ในสถานการณ์น่าอับอายขายขี้หน้าในโรงหนังกันบ้างหรือเปล่าแล้วอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของพวกเราและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอตลกๆตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ